คุณอัศวินคือลูกหนี้กยศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ถูกศาลพิพากษาบังคับคดีชำระหนี้กยศ ทางก้อนรวมถึงดอกเบี้ยปรับก่อหลายหมื่นบาทได้มาขอไกล่เกลี่ยหนี้กับกยศ เพื่อขอผ่อนชำระเป็นรายเดือนบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยให้ลูกหนี้ยืดระยะเวลาการผ่อนชำระไปได้และไม่ต้องเดือดร้อน
ตอนแรกผมก็ไม่ทราบว่าคือ การไกล่เกลี่ยวันนี้มันก็คือการไกล่เกลี่ยของคดีที่มันผ่านกระบวนการศาลมาหมดแล้ว เออซึ่งจริงผมว่าขั้นตอนนี้มันดีนะทีนี้พอมาถึงวันนี้เขาบอกว่าเออตรงนั้นนะมันพูดถึงไม่ได้ละ มัน มันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่า มันผ่านกระบวนการศาลมาแล้วซึ่งผมก็โอเคนะ เออก็โอเคอะไรนะครับ
งานมหกรรมไกล่เกลี่ยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษา กรมบังคับคดีร่วมกับกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาจัดขึ้นเพื่อให้ลูกหนี้ที่ถูกศาลพิพากษาตัดสินบังคับคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้องชำระหนี้เต็มจำนวนเข้ามาไกล่เกลี่ยผ่อนชำระโดยลูกหนี้ในเขตกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รายเป็นกลุ่มที่ถูกเรียกให้มาไกล่เกลี่ย
ทางกรมบังคับคดีก็มีมหกรรมก็เชิญชวน ทางเราก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราก็จะขอเลือกคนที่คือมีโอกาสที่จะผ่อนแล้วไม่เป็นภาระมากเกินไป คือศาลพิพากษาแล้วแล้วเขาวันนี้ถ้าเขาอยากจะยืดเวลาเขาต้องเข้าไปที่ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อมาทำไกล่เกลี่ยกับเราว่าขอผ่อนนะ ซึ่งเราปีที่แล้วเราเพิ่งเริ่มทำเป็นปีแรก ตอนแรกก็ไม่รู้กันหรอกว่ามันมีอย่างนี้ด้วย แต่พอดีทางนั้นเขาบอกมา เราก็ไปคุยไปเจรจา ก็คือลูกหนี้เขาก็บอกว่าเขาจะจ่าย เพราะวันนั้นเขาจะมีปัญหาอะไรก็ตาม คือไม่ได้ไปศาลละแต่ถูกให้ต้องจ่ายแล้วทั้งก้อน วันนี้ก็ขอผ่อนเราก็ให้ผ่อน แต่เราจะต้องเหลือเวลาให้เราไปทำสืบทรัพย์บังคับคดี สมมุติเขาผ่อนผ่อนไปแล้วเขาไม่ผ่อนพี่ก็ต้องบังคับคดี
แม้ว่าในวันนี้กรมบังคับคดีจะมีลูกหนี้กยศในเขตกรุงเทพมหานครที่ตอบรับเข้ามาขอไกล่เกลี่ยเพียงประมาณ สองร้อย คนเท่านั้นแต่กรมบังคับคดียังเปิดโอกาสให้ลูกหนี้รายอื่นๆสามารถยื่นไกล่เกลี่ยหนี้ได้ตลอดซึ่งสามารถยื่นได้ที่กรมบังคับคดีของแต่ละจังหวัดในเวลาทำการข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน